สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเกียร์จะผัด กวางตุ้งใส่กุ้ง ก็มีกุ้งแกะให้เรียบร้อย แล้วก็กวางตุ้ง ต่อจากนั้นเราก็ใส่กระเทียม ปรุงรสลงไปในผักเลย ก็มีน้ำตาล น้ำมันหอย ผงชูรส แล้วก็ซอสฝาเขียวซีอิ๊วขาวค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อน แล้วเดี๋ยวก็ผัด พอน้ำมันร้อนแล้วเอากุ้งใส่ลงไปในกวางตุ้งเลย แล้วก็ใส่ลงไปในกระทะทีเดียวเลยค่ะ กุ้งกระเด็นออกกระโดดออกจากกระทะ เดี๋ยวพอกวางตุ้งสลบก็ ตักขึ้นได้เลย กุ้งก็สุกไว ผักก็สุกไว ผักจะกรอบ กุ้งจะนุ่ม สุกแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ผัดกวางตุ้งกุ้งสด